มากันที่ปีนักษัตรปีแรกนะครับก็คือปีชวดนั่นเอง ชวดในตามหลักของโหราศาสตร์จีนนะครับก็คือตรงกับลักษณะของสาหะนั่นเองนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ไตรมาสที่สองของคนที่เกิดปีชวดในเรื่องของการเงินนะครับการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับหรือว่าอะไรที่มันยังติดติดขัดขัดอยู่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็การเงินจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งทำงานเล็กๆน้อยๆและเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นและทำให้มันเป็นงานที่ต่อเนื่องเข้ามานั่นเองนะครับฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่า สำหรับคนที่เกิดปีชวดถือว่าอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับคือการเงินกับการงานเนี่ยมันเข้ามาด้วยกันนะครับก็ การงานจะมาจากในเรื่องของต่างประเทศนะครับหรือว่าจากคนต่างที่ต่างแดนเข้ามาติดต่อซื้อขายหรือติดต่อธุรกิจหน้าที่การงานเลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต้องมีเวลาให้กับคนรักของตัวเองหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนรักจะน้อยใจเอานะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภโชคลาภถือว่าสำหรับคนที่เกิดปีชวดเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับหรือว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าดวงกำลังดีเพราะมีดาวชัยเข้ามาสถิตอยู่ในดวงฉะนั้นการที่จะทำให้ตัวเองมีโชคลาภหรือมีโอกาสดีๆมากขึ้นอย่าลืมครับในช่วงเดือนนี้นะครับหรือว่าในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยให้พยายามหมั่นไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียนั่นเองนะครับ